สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์ และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง เพื่อท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า คติที่ตรงกันข้าม เช้ามืดวันหนึ่ง ตอนฟ้ายังไม่สาง แสงเงินแสงทองยังไม่จับขอบฟ้า ข้าพเจ้ายังจำได้ดีว่า เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดโดยทางรถยนต์ เราร่วมเดินทางด้วยกันห้านาย ไม่มีสุภาพสตรีร่วมทางไปด้วย การเดินทางในครั้งนั้น เราตั้งใจจะไปพักผ่อนและหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไม้ตามธรรมชาติ พ้นจากแสงสีที่อัดแอร์ในพระนคร ก่อนที่จะออกจากพระนครมุ่งหน้าไปตามทางหลวง เราตกลงกันว่าจะไปหาโจ๊กรองท้อง ก่อนจะออกเดินทางไปหาอาหารหนักเอาข้างหน้า จึงไปจอดรถที่หน้าร้านขายโจ๊กแห่งหนึ่ง เมื่อจอดรถเรียบร้อย ก็เดินเข้าไปเลือกที่นั่งในร้านได้ตามชอบใจ เพราะยังไม่มีคนอื่นมาก่อนเรา เราสั่งโจ๊กใส่ไข่ตามจำนวนคน แล้วเราก็คุยกันตามสบาย เวลานั้นท้องถนนเงียบสงัด ร้านค้าอื่นๆยังปิดเงียบ นานๆจะมีรถยนต์ผ่านสักคัน จะมีแต่พ่อค้าแม่ค้าหาบผักและพืชสินค้าสดไปขายตลาด ส่วนมากเป็นชาวจีน เห็นจะเป็นเพราะเวลาที่เงียบสงบ อากาศตอนนี้เยือกเย็นและสดชื่น เหมาะสมกับเวลานอนหลับพักผ่อนของประชาชนทั่วไป ยกเว้นพวกที่มีอาชีพบางอย่างที่ต้องหากิน ตื่นแต่ดึก นอนแต่หัวค่ำหรือนอนกลางวัน ออกหากินกลางคืน ผิดกับอาชีพอื่น ขณะที่เรากำลังสนทนาในท่ามกลางความสดชื่นอยู่ในร้านขายโจ๊กนั้น เราเห็นชายสองคนเดินเข้ามาในร้าน เขากวาดสายตามองดูพวกเรา แล้วก็เดินผ่านไป สั่งโจ๊กในร้านอย่างผู้มีอำนาจ แสดงความยิ่งใหญ่ว่า เฮ้ย เอาโจ๊กมาสองชาม ใส่เครื่องในมากๆ ใส่ไข่ชามละสองใบ รีบทำมาให้ข้าก่อน เร็วที่สุด กินแล้วจะรีบไป คนทั้งสองแต่งกายก็เรียบร้อยดี แต่แสดงกริยาหยาบคาย ตีสีหน้าจะให้เห็นว่าเป็นคนดุ ยิ้มไม่เป็น เพื่อจะให้คนอื่นมองเห็นบุคลิกลักษณะเป็นคนเอาจริงเอาจัง เจ้าตัวผู้แสดงคงจะหลงนึกว่าโก้เก๋ ตัวพอง นึกว่าคนอื่นเขาคงกลัว ข้าพเจ้าหันไปดูลูกจ้างในร้านโจ๊ก ต่างก็มีสีหน้าไม่ค่อยสบายใจ คล้ายว่าจะรำคาญและเกรงกลัว คนปรุงโจ๊กหันมามองข้าพเจ้า คล้ายจะขอความเห็น เพราะเกรงใจพวกเราที่สั่งก่อน และทั้งคงเกรงว่า หากพวกเราเป็นอันธพาลก็คงไม่ยอมให้หักหน้า เรื่องก็คงจะเกิดขึ้น ที่สุดความเสียหายก็จะไม่พ้นร้านโจ๊ก ข้าพเจ้ารู้ทีจึงพยักหน้าเป็นสัญญาณว่าให้เขาก่อนได้ ทำให้คนขายโจ๊กรู้สึกโล่งใจ จัดปรุงมาให้ชายทั้งสองตามประสงค์ ความจริงมิใช่ว่าเราจะเกรงกลัวอันธพาลสันดานหยาบที่แสดงออกมานั้นก็หาไม่ แต่พวกเราชอบความสงบ เวลานั้นเราทั้งห้าคนรวมอายุเกือบสามร้อยปีแล้ว ทั้งเราพบคนอันธพาลก็ไม่ชอบแสดงกริยาพาลตอบ หากไม่จำเป็นจริงๆแล้ว เราก็จะอดทนหลีกเลี่ยงจนถึงที่สุด เราถือว่าการสะกดใจนิ่ง ข่มความโกรธด้วยความไม่โกรธตอบนั้น ย่อมจะคลี่คลายเหตุร้ายให้กลายเป็นดี เหตุการณ์ที่กำลังจะร้ายแรงก็ผ่านไปได้ เข้าสู่ความปกติ ทั้งพวกเราได้ผ่านชีวิตมามาก พอจะรู้สิ่งใดดี สิ่งใดชั่ว สิ่งใดผิด สิ่งใดถูก ฉะนั้น เหตุเกิดเพราะอารมณ์จึงไม่เคยมีในพวกเรา หลังจากชายทั้งสองสั่งเพิ่มเติมจนอิ่มและพอใจแล้ว ก็เดินออกจากร้านขายโจ๊กไปเฉยๆ คล้ายกับตนเป็นเจ้าของร้าน พวกเรามองตามหลังดูชายทั้งสองด้วยความสังเวชใจ หลังจากชายทั้งสองออกไปจากร้านแล้ว เสียงคนจีนในร้านก็หันหน้าพูดกันอย่างส่งเสียงดังขึ้น คล้ายกับโต้เถียงกันระหว่างลูกจ้างในร้าน ข้าพเจ้าพยายามจะถามคนในร้าน แต่ก็เห็นชายผู้มีท่าทางเป็นเจ้าของร้านขยิบตา แล้วสั่นหัวคล้ายไม่ให้บอก ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจเมื่อเขาไม่บอก หลังจากกินข้าวต้มโจ๊กเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นรถออกเดินทางมุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมาย ซึ่งเวลานั้นข้าพเจ้าเป็นคนขับ เราทั้งห้าคนต่างก็มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่เห็นมนุษย์ชอบเบียดเบียน ต่างก็ถกกันถึงว่า ชายทั้งสองที่ร้านขายโจ๊กคือใคร ข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นพวกอันธพาลนักเลงคุมถิ่น ซึ่งพวกนี้มีอิทธิพลที่มือกฎหมายคอยกวาดล้าง แต่พวกชาวบ้านที่ถูกเบียดเบียนมักจะไม่ร่วมมือด้วย จึงลอยนวลอยู่ได้ หากชาวบ้านร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้ว เหตุการณ์เช่นนี้คงไม่มีขึ้น เพื่อนบางคนก็เห็นด้วยว่าเป็นพวกอันธพาล แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วย เราจึงถกเถียงหาความจริงกันมาตลอดเวลา และได้สนทนาถึงชีวิตที่ผ่านมา เพื่อนคนหนึ่งซึ่งนั่งข้างข้าพเจ้าพูดว่า ผมนึกได้ว่าเคยพบเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามกับเรื่องนี้ ในร้านขายอาหารโจ๊กแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครเช่นเดียวกัน ในเวลานั้นผมยังชอบเดินเล่นเช้ามืดแบบ Morning Walk เมื่อเดินไปถึงจุดหมายแล้วก็แวะเข้าไปกินโจ๊ก ครั้งนั้นเมื่อเข้าไปสั่งโจ๊กแล้วกำลังนั่งคอย ก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งถือไม้เท้านุ่งกางเกงขาสั้น ใส่ถุงเท้าและรองเท้าดำเดินเข้ามาในร้าน ผมเห็นคนจีนในร้านต่างก็ออกไปต้อนรับโค้งอย่างสุภาพ จนท่านผู้สูงอายุยกมือแล้วเดินเข้าไปนั่งข้างในเรียบร้อย เจ้าของร้านรีบกุลีกุจอจัดแจงรินน้ำชาใส่ถ้วยกระเบื้อง ย่อตัวลงประคองถ้วยน้ำชาขึ้นสองมือ ส่งให้ท่านด้วยกิริยานอบน้อม ท่านโบกมือคล้ายว่า อย่าต้อนรับขับสู้ท่านเกินไป พวกในร้านต่างก็แสดงกิริยาท่าทางยินดีด้วยใจจริง ผมเองในเวลานั้นก็มองเห็นว่า ชายสูงอายุท่านนี้ท่านคงจะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่เจ้าของร้านนี้มาก จึงทำให้คนจีนในร้านนิยมชมชื่น หลังจากท่านได้กินโจ๊กเสร็จ ท่านก็หยิบเงินตามราคาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วท่านก็จัดแจงเดินออกมา เจ้าของร้านรีบหยิบเงินคืนให้ แต่ท่านยกมือขึ้นห้ามแล้วพูดว่า ที่ฉันมาเนี่ย ฉันไม่ได้มาเบียดเบียนคนอื่น ฉันทำราชการตั้งแต่หนุ่มจนแก่ จนออกรับเบี้ยบำนาญ ไม่เคยเบียดเบียนใครเลย ให้ความเป็นธรรมด้วยกันทุกคน ฉันเห็นใจว่าการทำมาค้าขายกว่าจะได้กำไรมาก็ต้องอดทนอาบเหงื่อต่างน้ำ ได้เงินมาด้วยความลำบาก อดหลับอดนอน หากินด้วยน้ำพักน้ำแรงโดยสุจริต อย่างเนี้ยฉันกินเปล่าๆไม่ลง พูดตรงๆว่าฉันสงสารและฉันก็ไม่เคยกินของใครเปล่าๆ แต่ฉันก็ขอบใจที่มีน้ำใจดีต่อฉัน พูดแล้วท่านก็เดินถือไม้เท้าออกไปจากร้านทันที ไม่ยอมรับเงินคืน ผมสายตามองดูคนจีนในร้านนั้น ต่างแสดงใบหน้าถึงความเคารพ ยกย่องอย่างใจบริสุทธิ์ทั้งภายนอกภายใน ผมมองเห็นสภาพในวันนั้นก็เดาออก มองเห็นความดีของท่านในอดีต อย่างน้อยก็เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตในราชการ ทำให้เกิดปีติปลาบปลื้มที่เห็นคนดี หลังจากท่านได้เดินออกจากร้านอาหารข้าวต้มโจ๊กไปแล้ว ผมได้พยายามถามคนในร้านว่า ท่านผู้นั้นเป็นใคร แต่เคราะห์ร้ายไปหน่อยที่คนจีนคนนั้นแกพูดไทยได้งูงูปลาปลาไม่เข้าใจคำถามของผม คำไหนแกไม่รู้คำไทยก็พูดคำจีน พูดแล้วก็ยังใช้มือบอกใบ้เพื่อให้ผมเข้าใจ พร้อมทั้งยกนิ้วหัวแม่มือชูขึ้นสูง พร้อมทั้งกล่าวคำจีนที่แกนึกคำไทยไม่ออก ผมก็เดาเอาบ้าง คงจะไม่ห่างไกลกันมากนัก แกคงจะบอกว่า ท่านผู้นี้เป็นขุนนางตงฉิน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคนจีนยกย่องบูชามาก เป็นผู้หนึ่งที่ไม่ชอบกินเครื่องเส้น ผิดกับพวกกังฉิน มีแต่ขูดรีดเลือดเนื้อประชาชน คนจีนเกลียดที่สุด แต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะทราบนามและยศศักดิ์ตำแหน่งของท่านผู้นั้นจากคนจีนที่รู้ภาษาไทยงูงูปลาปลา จึงมองหาเจ้าของร้าน ซึ่งเข้าใจว่าพอจะพูดกันรู้เรื่องบ้าง แต่ก็ไม่รู้หายไปไหน เลยทำให้เดาเอาเองว่า ท่านคงจะเป็นตำแหน่งนายอำเภอ หรือไม่ก็คงเป็นนายตำรวจ หรือขุนนาง มีตำแหน่งที่ใกล้ชิดประชาชนทั่วไป ผมไม่แน่ใจว่าจะผิดหรือถูก เสียดายสมัยนั้นมีคนจีนพูดภาษาไทยได้น้อยมาก เพราะยังไม่มีการบังคับโรงเรียนจีนให้สอนหนังสือไทยเหมือนยุคปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ได้ผ่านมานานแล้ว ผมเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ทราบชื่อของท่านผู้นั้น พอจะให้คุณนำมาเขียนไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกหลานท่านต่อๆกันไป เป็นอมตะเหมือนเปาบุ้นจิ้นของชาวจีน เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ